ถวายด้านบนจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน ยังอยู่วัดห้วยใหญ่นาจอมเทียนคือเก่าเด้อค่ะ
กันให้เรียบร้อยนะ
เอา EP 2 เนาะค่ะ มาเฮ็ดบุญสังฆทานค่ะ สวดเป็นสวดตายเนาะค่ะ ทำบุญโลงศพแน่
ถวายที่ดินก็เชิญด้านนี้ลูก เชิญจ้า คุณสุภัตตา
วัดห้วยใหญ่นาจอมเทียน พัทยา หรือบางคนมันก็สิเป็นเขตสัตหีบเนาะค่ะ
ที่ดินกันเชิญเลยครับ เชิญครับ สังฆทานเลือกชุดกันลูก ขึ้นด้านบน
เพิ่นปรับปรุงตกแต่งใหม่ แต่ก่อนช่วงนี้จะเป็นที่เดินไปปล่อยปลาเนาะค่ะ เพิ่นก็สร้างใหม่ นี่มารอบที่สามหรือที่สี่นี่แหละค่ะ ข้างในน่าจะเป็น เพิ่นยังบ่เปิดเนาะค่ะ องค์ราหู เนี่ยค่ะ ข้างหน้าเพิ่นก็ย้าย แต่ก่อนเพิ่นจะอยู่อีก ช่วงนี้เด้อค่ะ ช่วงนี้เพิ่นจะขายปลา ปลาแล้วเฮามาปล่อย ปล่อยเพิ่นก็บ่มีน้ำเป็นคลองดอกค่ะทุกคน เพิ่นจะเป็นน้ำไหลน้อยๆ ลงไป เนี่ยค่ะ เพิ่นก็ยังมีย้ายมาขายตรงนี้ ค่ะ ตรงปล่อยปลาเนาะค่ะ ซื้อแล้วเราก็ไปปล่อยค่ะ มีกบ มีปลาทุกอย่างนะคะ เพิ่นย้ายมาหม่องใหม่เพิ่น
น้องครับ เข้าร่มก่อนได้จ้า
ค่ะ นี่ค่ะ พอเฮาซื้อปลาแล้วเฮาก็ลงไปปล่อยตรงนี้ค่ะ นะ เดินไป แต่เพิ่นจะเป็นคลองน้ำน้อยๆ เนาะค่ะ บางครั้งเฮากำลังปล่อยปลาอยู่ นกเพิ่นก็มารอกินจิกได้ มันบ่แม่นคลองน้ำใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ มีปล่อยปลา มีหมอดู นี่เป็นศาลาเก่าค่ะทุกคน อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตรงนี้เป็นเพิ่นสร้างไว้โดนแล้วเนาะค่ะ
และครอบครัว100 บาท คุณธีรชัยและครอบครัว100 บาท
คนก็กำลังเริ่มหลายเด้อค่ะทุกคนเพราะ
คุณสามารถ
ถ่ายไว้นี่เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมเนาะค่ะ
ที่ดินได้ครับ
แต่จะลงวันที่ 18
ตามกำลังศรัทธานะเชิญครับ คุณบุ๋มและครอบครัว 100 บาท
เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะทุกคน
ซื้อที่ดินให้วัดกันได้เลย
นี่ช่วงประมาณ9 โมงกว่าๆรถก็ยังว่าบ่หลายคนก็หลายอยู่เด้อค่ะรถเต็มอยู่ค่ะ
ตามกำลังศรัทธานะครับเชิญ คุณสถิตและครอบครัว100 บาทครับ คุณจารุวรรณและครอบครัว
เดี๋ยวหันมาทางเก่ากันค่ะ
กราบไหว้เทพราหูหนึ่งระฆังสีแดงซ้ายมือนะครับกราบไหว้เทพราหูลอดโบสถ์รอบทิศทางด้านซ้าย ถวายที่ดินให้วัดก็เชิญได้เลยลูก ที่ดินก็เชิญได้
อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วค่ะทุกคน
ครัว100 บาท
เดี๋ยวมามุมนี้กันค่ะทุกคน
คุณ
ลม
ครอบครัว100 บาท ซื้อที่ดินถวายวัดกันได้ครับเชิญครับ
เบิ่งรถค่ะ ขนาดยัง
คุณรัตดาและครอบครัว
ตอนเช้าเด้อค่ะเนี่ย 9 โมงกว่าๆเนาะค่ะ
ตามกำลังศรัทธานะถวายที่ดินได้ครับ คุณวิชิตและครอบครัว100 บาทครับ ทำบุญที่ดินกันได้ครับเชิญครับเชิญครับ ตามกำลังศรัทธาเลยครับ
นี่เป็นสร้างใหม่เนาะค่ะ
คุณพิสมัย100 บาทครับ ซื้อที่ดินถวายวัดกันได้ครับ
ลอดโบสถ์เก่าปิดทองลูกนิมิตโบราณนะคะ
กำลังศรัทธาเลยครับเชิญ คุณวิษณุและครอบครัว100 บาทครับ ซื้อที่ดินถวายวัดกันได้ครับเชิญครับ ตามกำลังศรัทธาเลยครับเชิญครับ คุณรัตดาและครอบครัว 100บาท
นะคะคนกำลังมากันหลายๆเด้อค่ะทุกคน
ตามกำลังศรัทธาครับทำบุญที่ดินกันเชิญด้านนี้ครับเชิญ คุณไพศาลและครอบครัว100 บาท ซื้อที่ดินถวายวัดกันได้ครับเชิญ
ฝรั่งก็มีมาค่ะทุกคน นะคะขึ้นไปข้างบนข้างในเนี่ยค่ะ จะเป็น ทำบุญสังฆทาน เพิ่นจะเฮ็ดเป็นกลุ่มเด้อค่ะ เพิ่นจะสวดเป็นกลุ่ม เอาผ้าขาวคลุมหัวเบิดทุกคนเนาะค่ะ ตอนนั้นที่เคยมาทำบุญ
คุณวิษณุ
ได้คุยกับหลวงพ่อเพิ่นค่ะ เพิ่นเอิ้นเข้าไปคุย <laughs> ว่าจะเป็นคนมีโชคมีลาภ ก็แม่นความเพิ่นเด้อค่ะ
ซื้อที่ดินถวายให้วัดกันลูกศิษย์ คุณรัตดาและครอบครัว 100 บาท ซื้อที่ดินถวายวัดกันได้ครับ คุณวิษณุและครอบครัว 100 บาท
คลิปนี้ก็สิบ่ยาวดอกค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข
สังฆทานก็เลือกชุดเลยครับ
สวัสดีค่ะ